ข่าวดีสำหรับเกมเมอร์เมื่อเหมืองแตกการ์ดจอที่ประเทศจีนปรับราคาลงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าราคา เอ็ม เอส อาร์ พี หรือราคาแนะนำเสียอีก ช่วงนี้ถึงเวลาอย่างที่เราจะซื้อการ์ดจอรุ่นใหม่ เดี๋ยวไอ้บอลจะมาเล่าให้ฟังกันครับคอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับการ์ดจอที่ประเทศจีนกันนะครับผม ซึ่งปัจจุบันล่าสุดนี่เองนะ ราคาการ์ดจอที่ประเทศจีนเนี่ยก็ปรับลดลงทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผม ราคาเนี่ยปรับลดลงสูงสุดเกือบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ราคาที่วางขายตอนนี้ที่ประเทศจีนนะต่ำกว่า เอ็ม เอส อาร์ พี เสียอีกนะผมหรือว่าราคาแนะนำที่ทาง NVIDIA กำหนด โดยราคาที่มันร่วงลงขนาดนี้ก็คงไม่ต้องสืบอะไรกันมากนะผมเพราะว่าเหมืองแตกนั่นเองนะครับผม Bitcoin Ethereum เหรียญอะไรต่างๆเนี่ยราคาตกแบบโอ้โห
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
ไม่อยากจะพูดเลยแล้วกันนะผมเอาว่าราคาตกมันหนักมากนะครับ โดยราคานี้ผมแอนบอลได้มาจากตัวคอลัมน์ของเว็บไซต์ Baidu นะครับผมชื่อดูคุ้นๆนะ โดย user ท่านนี้เนี่ยผมได้เอาราคาการ์ดจอที่ขายในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเดือน เจ็ด นะครับ เทียบกับราคาขายก่อนหน้านี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นตารางให้ดูนะครับผมก็คือเป็นภาษาจีนล้วนนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมไอ้บอลเอามาแปลงเป็นภาษาไทยให้แล้ว พร้อมกับแปลงเป็นค่าเงินบาทให้ด้วยนะผมจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะ ยกตัวอย่างนะผมตัวการ์ดจอ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti เนี่ยที่ประเทศจีนนะผมจะมีราคา เอ็ม เอส อาร์ พี หรือว่าราคาแนะนำขายนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะผมแปลงเป็นเงินไทยนะผมอยู่ที่ราวๆ แปดหมื่นแปดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ อันนี้คือเป็นราคา เอ็ม เอส อาร์ พี นะ ซึ่งปกติแล้วมันควรจะแพงกว่านี้นะครับผม แต่ในปัจจุบันนี้ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาขายกันแค่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวนเท่านั้น หรือว่าประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ตีแล้วนะผมส่วนต่างเนี่ยต่างจาก เอ็ม เอส อาร์ พี สูงถึง สามสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม ก็คือราคาเนี่ยมันถูกกว่า เอ็ม เอส อาร์ พี แล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูทางฝั่งของ AMD กันบ้างนะผม ตัวที่บอลไฮไลท์สีเหลืองไว้เนี่ยจะเป็นตัวที่ราคาต่างจากเดิมมากที่สุดนะครับ ก็คือตัว อาร์ เอ็กซ์ หกเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับผม จากเดิมเนี่ย เอ็ม เอส อาร์ พี ของประเทศจีนนะผมอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือว่า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท แต่ปัจจุบันเนี่ยขายกันเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนเท่านั้นนะผม หรือว่าประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทด้วยกัน จะเห็นได้ว่าราคามันต่างจากราคาแนะนำหรือว่าราคา เอ็ม เอส อาร์ พี ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างราคาการ์ดจอที่ประเทศไทยกันบ้างนะผม ขอเป็นตัว RTX สามศูนย์หกศูนย์ แล้วกันนะผมยกตัวอย่างมาหนึ่งรุ่นนะ อันนี้เอ็มบอลให้ดูตัวหน้าเว็บไซต์ของ NVIDIA กันก่อนนะครับผม ราคา เอ็ม เอส อาร์ พี เนี่ยของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมถ้ากลับไปดูที่ประเทศจีนนะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับผมก็คือราคาเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะพอๆกับประเทศไทยเลย ทีนี้มาดูที่ร้านค้าวางจำหน่ายกันบ้างนะผมเอ็นบอลขอยกตัวอย่างมา สี่ ร้านด้วยกันนะผมร้านแรกนี่ก็เป็นของร้าน Advice นะครับตัวที่ถูกที่สุดที่บอลเห็นในร้าน Advice เนี่ยตัวที่เป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า บาทนะครับผมอันนี้คือราคายังสูงกว่า เอ็ม เอส อาร์ พี อยู่นะครับผมแล้วก็มาดูของร้านเดวากันบ้างนะครับผมราคาของร้านเดวาเนี่ยตัว RTX สามศูนย์หกศูนย์ ของเขานะผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมเป็นตัว สาม พัดลมนะครับผมรู้สึกว่าจะมีแค่รุ่นเดียวนะเป็น สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวของร้าน Banana ไอ ที นะครับผมเป็นของ Galax นะครับสองพัดลม ราคาถูกสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมก็ยังสูงกว่า เอ็ม เอส อาร์ พี อยู่นะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมร้าน เจ ไอ บี เนี่ยตัวที่ถูกที่สุดนะผมเป็นของ Inno ทรี ดี นะผมราคามาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมเท่ากับว่าร้านที่ขายถูกที่สุดที่ไอ้หมอยกตัวอย่างมา สี่ ร้านนี้ก็คือร้าน Advice นั่นเองนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยราคาการ์ดจอเนี่ยปรับลดลงมาเรื่อยๆจริงๆ จากที่ไอ้บอลจำได้ในช่วงงานคอมมาที่ผ่านมาต้นเดือนนี้นะครับผมตัว RTX สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยจะอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันนะเท่ากับว่าช่วงนี้นี่ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เหมาะกับการซื้อการ์ดจอมากๆนะผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะผมส่วนที่ราคาประเทศไทยเนี่ยมันแพงกว่าประเทศจีนเนี่ยไอ้มอนมองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะค่าเงินนะครับผมตอนนี้เงินบาทอ่อนมากๆนะผมหนึ่งดอลลาร์นี่ก็ตีไปแล้ว สามสิบหก บาทนะครับผม ถ้าใครที่แบบไม่ได้อยากได้การ์ดจอรุ่นใหม่ไม่อยากได้ตัว RTX สี่พัน Series เนี่ยก็ซื้อช่วงนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะผมเพราะว่าล็อตถัดไปถ้าของเข้ามาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของค่าเงินมาบวกเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าเพื่อนถามว่าแล้วตัวการ์ดจอ RTX สี่พัน Series เนี่ยจะมาช่วงไหนจากข่าวล่าสุดนะผมก็คือ NVIDIA เนี่ยจะเปิดตัวการ์ดจอ Ada Lovelace หรือว่าตัว RTX สี่พัน Series เนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะผมอันนี้คืออย่างเร็วที่สุดนะผมพอเปิดตัวเสร็จแล้วเนี่ยกว่าจะวางขายอีกเนี่ยก็ต้องไปรอถึงประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่งเราต้องรอกันอีกสักระยะใหญ่ๆเลยนะผมกว่าจะได้เห็นวางขายตามหน้าร้านจริงๆนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ยินมาว่าการ์ดจอรุ่นใหม่เนี่ยกินไฟเยอะกว่าเดิมมากๆด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับข่าวในคลิปนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองเอ็นวันก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง channel คอมคามด้วยนะครับ